สวัสดีครับผมคุณผู้ชมกันทุกๆคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเฉลิมวงหรือไม่ก็ซิกมานะครับสักช่องหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับซึ่งทําไมผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าช่องนี้คลิปนี้นะครับจะลงเป็นช่องใหม่นะครับก็จะเป็นช่องใหม่ของเรานะครับไม่รู้ว่าในช่องหลักผมจะเปลี่ยนไปเป็นเฉลิมวงเหมือนเดิมหรือว่าช่องนี้จะชื่อเฉลิมวงอันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับซึ่งผมจะทํา อยู่ทั้งหมด3ช่องนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันเร็วๆนี้สอนช่องจะเป็นแจกเงินฟรีแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเกมโดยเฉพาะนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็คือโอเคเริ่มจะกลับมาขยันละนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเงินฟรีนะครับวันนี้เป็นกครขายของ t r o u e move นะครับวันนี้ไม่ได้หมด6ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด s u b s c r i b ์ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับรหัสในตัวแรกนะครับดอกจัน9ร5นะครับตามด้วยดอกจัน3รสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมนะครับสําหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่สิบกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็สําหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับดอกจันเก้าสองศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันเก้าสองศูนย์สี่เหลี่ยมสําหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับโอเคครับสําหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกนะครับใช้ไงานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมแล้ก 8, 7, 8, ว 1, ก 8, 7, 8, ็สำหรับร้านเน็ตฟีตัวที่สี่นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับตามด้วยดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ห้ากิกนะครับใช้ไงานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลย Rab. นะครับผม แล้วก็สำหรับรา هن เน็ตฟีตัวที่5นะครับดอกจันทรดสี่สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันทรดสี่สี่เหลี่ยมสำหรับราัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมกดรับได้ทุกเดือนนะครับผมเดือน6กดรับได้ทุกเดือนนะครับผม6ครั้ง6เดือนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับราั ن เน็ตฟีตัวที่6ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับดอกจันทร8 8ดอกจันส์2สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันท์สองสี่เหลี่ยมสําหรับรหัสเนี่ยตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝากใครที่ชอบฝากกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ,อตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผมโอเคทุกคนผมขอแนะนําอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือถ้าผมทาคลิปสองช่องเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ว่าผมไม่ได้ทำสองช่องที่แบบรหัสไม่เหมือนกันอ่าเป็นรหัสที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอาสมมติว่า รหัสเน็ตชุดนี้เนี่ยเป็นชุดหนึ่งนะครับลงช่องหลักผมจะไม่เอาชุดหนึ่งมาลงช่องสำรองต่อนะครับจะไม่อัดคลิปรหัสเก่าอีกรอบหนึ่งนะจะเป็นชุด2ลงช่งองสำรองชุด3ลงช่องหลักชุด4ลงช่องสำรองอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่1ลงช่องหลัก2ลงช่งองหลัก1ลงช่องสำรอง2ลงช่องสำรองไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราจะไม่ลงคลิปซ้ากันนะครับถ้า ชุดนี้ลงช่องหลักแล้วชุดต่อไปก็ต้องลงสำรองนะครับผมจะเราจะไม่ลงปะปนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ใส่ยังไม่ได้หรือได้น้อยเนี่ยนะครับก็แนะนําว่าให้ดูทั้ง2ช่องนะครับเพราะว่าเราแยกกันนะครับผมโอเคครับตอบนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ